เคยสงสัยกันไหมครับว่าบางคนที่หาเงินเก่ง แต่สุดท้ายไม่มีเงินเก็บเลยนะครับ จริงๆ ไม่ใช่ว่าเขาหาเงินไม่พอนะครับ แต่ว่าเป็นเพราะเขาไม่มีแผนทางการเงินนั่นเอง การวางแผนทางการเงินนะครับ จะเป็นการที่เราจะบอกว่าเงินที่เราหามาได้นะครับควรจะไปอยู่ตรงไหน แทนที่จะปล่อยให้มันไหลไปกับสิ่งเล็กสิ่งน้อยที่เราใช้จ่ายในทุกๆวัน สมมุติว่าเราหาเงินมา 100นะครับ คนส่วนใหญ่นะครับก็จะใช้ไปก่อน เหลือเท่าไหร่ค่อยเป็นเงินเก็บ แต่ถ้าเราลองกลับกันนะครับ ให้เราเก็บก่อน เก็บสัก 20%ก็ได้ อีก 10%นะครับเอาไปลงทุน ส่วนที่เหลืออีก 70%ค่อยเอาไปใช้อย่างเงี้ยครับ แบบนี้นะครับอนาคตมั่นคงขึ้นเยอะเลยครับ การเริ่มต้นวางแผนทางการเงินนะครับไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากเลย เริ่มจากการตั้งเป้าหมายก่อนก็ได้นะครับ อย่างเช่น อยากจะมีบ้าน อยากจะเกษียณ แล้วค่อยจัดการนะครับว่าเงินแต่ละก้อนเนี่ยครับควรจะไปอยู่ตรงไหนจำไว้นะครับ หาเงินเก่งแค่ไหนก็ไม่ได้ช่วยนะครับ ถ้าไม่มีแผนการเงิน เงินก็ไม่อยู่กับเราอยู่ดี ฟังมาถึงตรงนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดหัวใจกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ ถ้าอยากวางแผนการเงินแบบง่ายๆ หรือกำลังมองหาบ้านสวยๆสักหลัง ติดต่อผมมานะครับ agenttanalit นะครับ ผมยินดีให้คำปรึกษาทุกเป้าหมายของคุณครับ